ต้นพยอม พยอมน้อยครับ โตละ โตไวด้วย ซื้อมาตอนแรกๆก็ ประมาณขนาดนี้เองครับ สูงกว่าดินนิดหน่อย ตอนนี้แทงยอดยาวแล้ว ที่ผมเอาเชือกมามัดไว้ครับว่าที่นาตอนนี้ลมแรงมาก พัดแต่ละทีนี่ต้นไม้แทบหักเลยครับ สงสารเขา ก็เลยมามัดไว้ พยอมนี่เป็นเวลาเขาออกดอกครับ ดอกเขาจะมีสีขาว แล้วก็หอม หอมมากดอกพยอมอะ ที่ผมเอามาปลูกก็เพราะผมชอบ ชอบ อ่า ที่เขา ที่ดอกเขามีกลิ่นหอมครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลย เขาเป็นไม้วงยาง เอาเชื้อเห็ดมาลงได้ครับ ได้สองต่อเลย <laughs> กลิ่นเขาก็หอม แถมได้กินเห็ดด้วย ผมเอามาปลูกสี่ต้นนะครับ แล้วก็เพาะเมล็ดไว้เล่นๆอีกประมาณนู้นแหละ ห้าหก ห้าหกเมล็ด ไหน อนาคตเดี๋ยวถ้ามีเห็ดออกเดี๋ยวผมจะมาถ่ายชมอีกนะครับ